เนี่ยผมเองเจฟ วันเนี้ยไอทิวเพื่อนรักของผมอะนัดผมมาเที่ยวและเพื่อนของมันแต่ตอนเนี้ยผมยังไม่เจอใครเลย ฮัลโหล ไอทิว อยู่ไหนอะกูถึงแล้วเนี่ย ฮะ มึงว่าไงนะมาไม่ได้ ติดธุระ ธุระอะไรมึงวะมึงนัดกูแล้วนะเว้ยเฮ้ยมึงจะทำอย่างนี้ไม่ได้เว้ยคือมึงนัดกูไว้ก่อนงานมึงไม่ใช่เหรอวะอุ๊ย ขอโทษนะครับ
ค่ะไม่เป็นไรค่ะ
เจ็บตรงไหนหรือเปล่าครับ
ค่ะเออเราไม่เป็นไรเลยค่ะ
อ๋อครับ ไอทิว เพื่อนมึงอะ ไอเฮียคนตั้งกี่คนกูจะรู้ได้ไงวะ ฮะ ก็แย่แล้วทิว กูไม่ตลกนะเว้ยไอทิว ไอทิว เชี่ยครับ
เธอใช่เพื่อนทิวเปล่าอ่ะ
อ๋อใช่ใช่อ่ะเอ้ยอันนี้ใช่คนที่ทิวบอกจะมาด้วยหรือเปล่า
อ่าใช่ค่ะเราเอง
อ๋อ
เออเธอชื่ออะไรเหรอ
อ๋อผมเจฟครับแล้ว
เออเราพลอย
อ๋อ ครับ
เออแล้วทิวอ่ะ
มึงโทรมาเมื่อกี้อะว่ามาไม่ได้ติดธุระด่วนอะ
อ๋ออืมงั้นเราเข้าไปข้างในกันเลยดีปะเราว่ายืนรอตรงนี้บนคงไม่วิ่งมาหาเราหรอก
อืมไปดิ
โอเค
ไป
ปะ ก็อันเนี้ยนะเขาเรียกว่าสะพานริบบิ้นสะพานริบบิ้นนะก็คือจะมีริบบิ้นอ่ะผูกตามสีต่างๆเลยเห็นนู่นไหมนู่นน่ะสกายวอล์กสกายวอล์กกันนะคือสูงมากแล้วแบบพื้นอ่ะเป็นกระจก
อืม โห อืม
อืม
สูงมากอ่ะ
ใช่
เนี่ยนะเจฟเขาเรียกว่าสะพานริบบิ้นสะพานริบบิ้นแบบนะจะมีผู้คนอ่ะเอาริบบิ้นอ่ะมาผูกไว้ตามขอบของสะพานซึ่งความหมายและคำอธิษฐานของริบบิ้นนะมันจะแบ่งไปตามสีต่างๆของริบบิ้นเลย เนี่ยเจฟพอเราเดินผ่านสะพานริบบิ้นมากันแล้วใช่ปะแล้วก็จะเจอกับพระวิหารวัดเขาตะแบกกันแล้วนะพระวิหารวัดเขาตะแบกอะนะจะมีผู้คนอะมาสักการะบูชาไหว้พระกันเยอะมากแล้วก็จะเป็นที่พักผ่อนด้วยซึ่งมันจะเป็นจุดเชื่อมไปยังสกายวอล์กด้วยแหละ
มาเจฟ่เร็วเจฟ
ไม พลอยก็น่ากลัวพอแล้วก็ไม่มองดิก็ไม่ดู
มันจะถึงแล้วนะ มันน่ากลัวตรงไหนเนี่ยเจฟเนี่ยดูเขายังแบบ กล้าเดินเลยเจฟ
เป็นไงบ้างเจฟเดินสกายวอล์กสนุกเปล่า
อืมก็ตื่นเต้นดีอะแต่ว่าหิวแล้วอะ
งั้นเราไปหาอะไรกินกันไหม
อืมไปดิ
ศาลเจ้าแม่เขาสามมุก มีอายุมา 103 ปี ตั้งอยู่บนเขาสามมุก เป็นสัญลักษณ์ประจำจังหวัดชลบุรี เป็นที่เลื่องลือถึงความศักดิ์สิทธิ์โดยเฉพาะแม่ค้าและชาวประมง นอกจากนี้ยังมีผู้คนมากราบไหว้ขอพร บนเขาจะมองเห็นวิวทะเลบางแสนและพระอาทิตย์ตกด้วย
เมื่อก่อนอ่ะเรามาชลบุรีอ่ะเราก็กินแต่พวกบางแสนพวกทะเลอะไรอย่างเงี้ยเว้ย เราไม่คิดเลยว่าจะมีที่แบบนี้ในชลบุรีด้วย ยังไงเราก็ต้องขอบคุณพลอยนะที่ทำให้รู้จักชลบุรีมากขึ้นอ่ะแต่ตอนเนี้ยเราอยากรู้จักพลอยมากขึ้นอ่ะได้ปะ โอ๊ย
นะฮะ แม่ จะเข้าสู่บท2กับ จะเข้าสู่ฉาก2นะฮะ โอ้โทษที